แล้วอาจารย์เดินตลอดไงเดี๋ยวเดินไปตรงนั้นเดี๋ยวเดินไปตรงนี้มันเจ็บเท้าเราไม่สบายตัวเราก็เลือกใส่แบบเดิมดีกว่าอย่างเงี้ย แต่ใครจะเป็นจะตายยังไงกับอาจารย์อย่ามาวุ่นวายกับอาจารย์นะอาจารย์ด่ากลับเลยนะ แต่เราด่าไม่ใช่ว่าด่าสาเสียเทเสียเราตำหนิเขาให้เขาเข้าใจให้เขาหยุดบางคนมันไม่หยุดนะลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยพวกแอดมินในตัวดีแล้วไม่ค่อยหยุดอะพูดอะไรไม่ค่อยหยุด ไอแอดมินอาจารย์เนี่ยตัวดีบางทีอาจารย์ดุมันเนี่ยอาจารย์เราไม่อยากดุเขาต่อหน้านะไม่อยากดุต่อหน้าคนเยอะๆแต่บางทีมันพูดหลายรอบไง เนี่ยไอแอดมินหมีเนี่ยตัวดีอาจารย์บอกว่าเวลานั่งผู้ใหญ่คุยกันอย่ามานั่งคุยแทรกมานั่งคุยโทรศัพท์ข้างอาจารย์เนี่ยคุยกับใครก็ไม่รู้ใครใช่ครับแบบนี้ดีมากไอ้ทางนี้ก็คุยไอ้ทางนี้ก็คุยมันจะคุยกันรู้เรื่องได้ไงอาจจะต้องเรียกบางทีอาจจะเรียกพูดคำเดียวหมีแล้วมันก็หันมองหน้าแต่เหมือนงงแป๊บนึงอ่ะแล้วก็อ๋อขอโทษครับขอโทษครับเพิ่งรู้ตัว บางทีอาจารย์นั่งบรรยายทำอย่างเงี้ยมันนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ตรงเนี้ยคนในเนี้ยเขานั่งมองมันอยู่หันควับเลยเพราะได้ยินเสียงมันชัดเจนมากมันเองไม่ได้สังเกตแต่อาจารย์สังเกตคนที่เขานั่งฟังอยู่มันขวางทำมันยังไม่รู้ตัว วันนั้นนั่งไลฟ์สดพ่อกับแม่อาจารย์นั่งดูนั่งกินข้าวอยู่ดูทีวีอยู่มันไปนั่งไลฟ์สดพูดอยู่ได้อยู่ตรงโต๊ะกินข้าวอาจารย์ต้องได้ยินอาจารย์กำลังนั่งทำความอยู่เดินออกมาทำไมต้องมาไลฟ์สดตรงนี้มันรู้เลยรีบวิ่งออกไปเนี่ยบางทีอย่างเงี้ยมันต้องเตือนกันมันไม่เตือนไม่ได้ยิ่งอยู่ใกล้ตัวยิ่งต้องตำหนิติติงกันไปตามธรรมดาปล่อยไม่ได้ลูกศิษย์อาจารย์อาจจะไม่ปล่อยแต่บางคนอาจารย์ปล่อย บางคนเกินกว่าที่อาจารย์จะบอกได้แล้วอาจารย์พิจารณาดูแล้วว่าพูดไม่ได้ปล่อยเลยเดี๋ยวเขารู้ตัวเขาเอง มีคนหนึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารเมืองโบราณ เขา จะติดในสภาวะธรรมเขาจะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการทำสมาธิของเขาเช่นที่นอน เนี่ยมันอุ่นมากนะมันเป็นที่นอนไฟฟ้าอะไรของเขาก็ไม่รู้ระบบอย่างดีมีหินอะไรแปรเล่นแร่แปรธาตุเขาบอกว่าเวลานอนเนี่ยแล้วมันจะทำให้เขาเข้าฌานได้เร็ว แล้วก็จะมีเครื่องไฮโดรเจนไอ้เครื่องที่คล้ายออกซิเจนเครื่องใหญ่ๆมันเป็นไฮโดรเจนใส่เข้าไปในจมูกแล้วมันแบบเวลาอาจารย์ไปเนี่ยเขาจะเตรียมไอ้พวกนี้ว่าให้อาจารย์เต็มไปหมดอุปกรณ์สารพัดเลยอาจารย์มีทำอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าฌานได้เร็วมากเลยดิฉันเนี่ยเข้าฌานเร็วมากสงบเร็วมากมันรู้สึกแบบมัน fresh มากเลย อาจารย์ก็ไม่พูดเขาให้ทำอะไรก็ทำไม่พูดเพราะรู้อินทรีย์เขาแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้อาจารย์รออยู่อย่างเงี้ยรออยู่ประมาณเป็นเดือนรอจนกว่าเขาจะเอ่ยปากถามอาจารย์ วันหนึ่งก็ได้โอกาสตักบาตรวันมาฆบูชาที่ผ่านมาเจ้าของเมืองโบราณคุณปริมกับคุณพ่อเขาอะนะก็เชิญอาจารย์ไปตักบาตรที่เมืองโบราณพอดีคุณปุ๊กก็ไป 1,250 ลูกคืนเหมือนเดิมคือวันที่11ตักบาตรวันที่12จัดทุกอย่างไว้เหมือนเดิมอาจารย์ก็ไม่พูดอะไรทุกอย่างอาจารย์อย่างนี้อย่างนี้แต่เขานัดเวลาไว้แล้วว่าเขาขอคุยสภาวะธรรมแบบละเอียดลึกซึ้งหน่อยอาจารย์ก็นั่งฟังเนี่ยอาจารย์เป็นผู้ฟังที่ดีมากนะ ให้อาจารย์นั่งฟังเป็นชั่วโมงอาจารย์ก็นั่งฟังได้ไม่พูดสักคำหนึ่งด้วยเพราะอาจารย์อยากจะรู้สภาวะเขาก็นั่งฟังเขาก็เล่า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 จนเล่าจบทีนี้เป็นตาอาจารย์พูดบ้าง อาจารย์ก็พูดให้เขาแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์รู้หมดแล้วรอวันเนี้ยว่าจะถามอาจารย์เมื่อไหร่ เนี่ยพอเวลาเขาถามปุ๊บอาจารย์ก็ได้เวลาฟาดรู้ไหมว่าคุณติดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แก้เรื่องนี้เรื่องเดียวทุกอย่างจะดีขึ้นหมดอุปกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้ช่วยจริงหรอกเราหลงไปเองเราปรุงแต่งไปเองว่ามันช่วยได้แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้ช่วยได้มันเกิดจากสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ เขาก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็นั่งคุกเข่าลงกับพื้นจะกราบแต่อาจารย์สั่งว่าห้ามกราบเลยเด็ดขาด ให้อนุโมทนาสาธุพอเขาเข้าใจเลยเขาเข้าใจเลยว่าโอ้โหเขาติดมานานเขาบอกปฏิบัติมาด้วยความทุกข์เขาอยากจะฆ่าตัวตายทำไมมันเป็นแบบนั้นไปได้อาจารย์ก็แก้ให้เขาพอเวลาเขาเข้าใจปุ๊บเขาก็อ๋อพอเวลาอ๋อปุ๊บเขารู้สึกมันปีติมันเกิดมันดีดตัวขึ้นมา บางทีคนเห็นผิดมันเตือนไม่ได้นะ มันต้องให้เห็นเองก่อนเห็นเสร็จแล้วให้ไปเห็นมาให้จบเลยเสร็จแล้วปุ๊บเขามาเปิดโอกาสในการรับคำถามจากเราเราก็เริ่มบอกเขาพอเวลาบอกเขาปุ๊บ เขารู้มาแล้วไง เขาไปเจอมาแล้วไงทีนี้มันก็จะอ๋อเลย บางทีอย่างพวกเราทุกคนเนี่ย เราไม่รู้ตัวเองนะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังหลงในบางอย่างอยู่ไม่รู้หรอกเหมือนคนเป็นข้าวใหม่ปลามันมีแฟน ใครเตือนอะไรแรกๆไม่มีใครฟังหรอกต่อให้มีหลักฐานบางทีชัดเจนอยู่นะแต่ถ้าเรายังผูกจิตผูกใจกับเขายังรักยังอะไรอาวรณ์เขาอยู่นะไม่มีทางฟังใครทุกอย่างจะเป็นเรื่องแบบไอ้คนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนี้ใส่ร้ายป้ายสีไม่อยากให้เราคบกันมันจะไปในเวนะหมดเลยเพราะอะไรเรามีโมหะ ความหลงพระพุทธเจ้าบอกว่าโมหะเนี่ย ไอ้ความหลงไหลได้ปลื้มเนี่ยมันเป็นตัวที่มีโทษหนักหนาสาหัสมากแล้วจางคลายช้ามากกว่าจะหายไปเนี่ยโอ้โหใช้เวลานาน โลภ เราเห็นได้ไม่ยากเฮ้ยเราอยากได้เกินไปหรือเปล่ามันเกิน limit กว่าความสามารถอันนี้โลภพอจะเห็น ราคะ ก็ยังพอเห็นราคะคือความกำหนัดมันอยากได้เกินกว่าเหตุมันรู้ตัว แต่อีตัวหลงนี่แหละไม่รู้เลยเวลามันรักใครสักคนหนึ่งมันจะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยรักพอดีแล้วแต่ความเป็นจริงมันไม่รู้ตัวเลยว่ามันกำลังหลงในสิ่งนี้มากหลงในสมบัติพัสถานหลงในชื่อเสียงเงินทองดาราเนี่ยจะเข้าใจเวลามันติดลมอ่ะกระแสมันมาแล้วคนทุกคนรู้จักอ่ะเวลาไปในจุดไหนบางทีอ่ะคนไม่รู้จักเราเขาไม่รู้จักจริงๆนะ แต่เราจะเริ่มคิดแล้วทำไมคนนี้ไม่รู้จักเราวะมันเริ่มมีติดในใจแล้วว่าไม่รู้จักเราได้ยังไงทำไมไม่รู้จักเราดังขนาดนี้ต้องรู้จักสิ เชื่อไหมบางคนน่ะ มาคุยกับอาจารย์ที่เป็นดาราหรือเป็นคนดังเนี่ยนะ อาจารย์ไม่รู้จักจริงๆอ่ะก็ไม่ให้รู้จักคุณจะให้กูรู้จักได้ยังไงอ่ะก็มันไม่รู้จักอ่ะคือเวลาไม่รู้จักอย่างบางคนอย่างเงี้ยตอนแรกอาจารย์ไม่รู้จักคุณปู้ปิยมาศ ใครวะนึกไม่ออกอาจารย์นึกไม่ออกอ่ะใครวะไหนเปิดให้อาจารย์ดูดิวะเขาก็เอารูปมาให้ดูคุณตุ๊กดวงตาอาจารย์คุณชื่ออย่างเมื่อวานก็เปิดเขาถามอาจารย์ในรถอันนี้น่าจะมีคุณตุ๊กดวงตามาเลยครับใครตุ๊กดวงตา คุณตุ๊กกับอาจารย์ที่เขาเล่นหนังละครบันดังๆใครวะเรานึกไม่ออกอ่ะเราแบบ เราต้องเห็นหน้าเราจำชื่อไม่ได้คืออาจารย์เป็นคนเรียกชื่อทุกคนผิดหมด คือเรียกคุณกิ๊กมายุรินเป็นกิ๊กสุวจนีอย่างเงี้ย เวลาไปไหนวันนั้นอาจารย์จำคุณปุ๊ปิยมาศจะพูดถึงเขาแต่อาจารย์ไปพูดถึงคุณปิยนุชใช่ไหมปิยนุชใช่ไหมปิยนุชคือเราก็สนิทกับคุณปิยนุชไงเพราะคุณปิยนุชเคยเชิญเราไปที่บ้านเขาแล้วเขาเคยให้เรายืมรถตอนที่เอารถเขาเอารถอาจารย์รถลูกศิษย์อาจารย์ไปติดม่านให้เพื่อที่จะไลฟ์สดในรถเขาก็เลยให้รถไอ้อะไรวะโฟล์คสวาเกนมาให้ยืมอยู่วันหนึ่งในระหว่างที่เขาเอารถไปแล้วก็อาจารย์ก็ได้เจอกับสามีเขาอะชื่ออะไรนะ ใช่ก็ไปเจอเขาเขาก็ออกมาถ่ายรูปกับอาจารย์วันนั้นแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกันเล็กๆน้อยๆอาจารย์ก็จำชื่อคนมั่วซั่วไปหมดอะคือมันจำไม่ได้แต่ถ้าเห็นหน้าจะอ๋อจะรู้ได้ แบบเนี้ยคือเราไม่รู้จักจริงๆอ่ะแต่บางคนอ่ะอาจารย์ไม่รู้จักได้ยังไงแบบคนนี้เขาเป็นคนดังคนนี้ก็กูไม่รู้จักจะให้ทำยังไงล่ะ ทีนี้ไอ้คนที่มันเป็นคนดัง เวลาเราไปนั่งต่อหน้าเขาแล้วเราบอกว่าไม่แน่ใจว่าจำได้ไหมเขาจะเสียเซลล์เพราะเขามีอีโก้ในตัวเองว่าเขาเป็นคนดังคนต้องรู้จักเขา อาจารย์ก็จะแบบสังเกตอาการเขาได้เลยมันจะเห็นอาการชัดเจนว่าเขาจะมีความรู้สึกตึงๆในใจเล็กน้อยเขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมวะทำไมถึงไม่รู้จักเราดังนะเนี่ยโมหะมันหลงมันไม่รู้ตัวว่ามีตัวหลงเนี่ยติดอยู่ในใจว่าต้องมีคนรู้จักจะไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยต้องให้คนรู้จักต้องให้คนเห็นต้อง มีการแบบเข้ามาทักทายต้องมีอะไรแต่พอเวลามันทักเยอะเกินไปมันก็จะเริ่มรำคาญใช่ไหม เริ่มรำคาญแต่เราอยากให้ใครทักรู้ไหมคนสำคัญ มันอยากให้คนสำคัญด้วยกันเป็นคนทักมันไม่อยากให้คนทั่วไปทักหรอกคนทั่วไปทักมันเยอะมันเยอะเกินไปมันน่ารำคาญ แต่ถ้าเป็นคนสำคัญต้องรู้จักเรา อย่างสมมติเราไปเจออย่างเงี้ยอย่างอาจารย์เนี้ยไปเจอคนเชื่ออาจารย์ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่สำคัญเป็นคนสำคัญตอนนี้เวลาไปเจอคนสำคัญเหมือนกันอ่ะไอ้คนคนนั้นก็อยากให้เขาอยู่ในสายตาเราอย่างสมมติมีคนเชิญไปเนี่ย ดาราหรือคนดังเนี่ยนั่งกันเต็มไปหมดถ้าอาจารย์อยู่นะถ้าอาจารย์ลองไม่รู้จักใครดิไอ้คนนั้นมันจะเริ่มคิดแล้วบางทีเนี่ยหนักหนาสาหัสถึงขนาดว่าเขาไม่พอใจอาจารย์เลยนะ พวกอินฟลูเอนเซอร์บางคนไม่พอใจอาจารย์เพราะอาจารย์ไม่รู้จักเขานะอาจารย์จะบอกอาจารย์เนี่ยมองเข้าไปรู้เลยเขาหลบสายตาจะเลยแบบตอนแรกเนี่ยดีด้ามากเลยแต่ตอนหลังมาหลบเหรอเดินออกหลบแล้วเพราะว่าอะไรอาจารย์ไม่รู้จักเขาก็ไม่รู้จักจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยเรียกว่าโมหะคือความหลงแล้วมันไม่รู้ตัวด้วยนะ อาจารย์เนี่ยพยายามกลับมาเช็คใจตัวเองตลอดเวลาว่าใจตัวเองเนี่ยมันมีโมหะคือความหลงไหมเวลาอะไรไปใครไปเนี่ยเอาจริงๆอาจารย์รำคาญนะเมื่อวานนี้กำลังจะเข้าห้องน้ำ ไอ้คนเนี่ยมันคงจะรู้แล้วล่ะว่าอาจารย์เนี่ยเคยด่าไว้ในไลฟ์สดว่าเวลากูจะไปเยี่ยวกูก็ไม่ได้เยี่ยวมัวแต่ดักรอกูอยู่หน้าห้องน้ำปรากฏว่ามาดักรอหน้าห้องน้ำจริงๆพอรถอาจารย์จอดอยู่นานจะยังไม่ได้ลงพอเราลงไปเสร็จปุ๊บไอ้คนนี้วิ่งมาอาจารย์ขอถ่ายรูปมันก็สนุกไปแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวให้อาจารย์เข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ครับมันเริ่มรู้ตัวแล้วว่าอาจารย์จะไปฉี่มันคงจำได้ในไลฟ์สดที่เราเคยด่าไว้คือเราพูดดักไว้ก่อนไงทุกคนก็เลยเดี๋ยวนี้แล้วก็เลยดักเหมือนกันแต่เปลี่ยนจากดักก่อนเข้าเนี่ยคือดักก่อนออกคือเราเข้าเสร็จแล้วมันออกมาก็คือเจอมันรอเลยทีนี้รอเต็มหน้าห้องน้ำไปหมด ถามว่าอาจารย์รำคาญไหมรำคาญ ไม่ใช่ไม่รำคาญนะรำคาญแต่คำถามคืออาจารย์สงสาร เขาอยากเจอเรา บางทีเนี่ยอาจารย์ยืนรอคนถ่ายรูปเนี่ยรอคิวยาวไปหมดเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยมายืนออยู่หน้าห้องพักอาจารย์ อาจารย์เห็นมันมากรีดการ์ดกรีดการ์ดกัน เราก็มานั่งคิดแล้วเฮ้ยเราจะมานั่งสบายอยู่ข้างในนี้ไม่ได้ในเมื่อเขามาเขาอยากเจอเราอ่ะเขาอยากถ่ายรูปกับเราเรามานั่งทำอะไรอยู่ในนี้พอเราพิจารณาแบบนี้ปุ๊บความเมตตามก็ดีดตัวขึ้น เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เราต้องกรุณาต่อเขา ในใจมันเกิดความปรารถนาดีกับเด็กเด็กอยากถ่ายรูปกับเราเราก็ต้องกรุณาด้วยการลุกออกไปเดินถ่ายรูปกับเขาแม้มันจะเหนื่อยมันจะร้อนเราก็ต้องกรุณาต่อเขาเพราะเขาชอบเรา เพราะเขายินดีในเราเราก็เลยกรุณาด้วยกันไปยืนถ่ายรูปไปเล่นกับเด็กไปอะไรเด็กมันก็ยิ่งชอบเรา เพราะอะไรเพราะเรากรุณาช่วยเหลือต่อเขาคนเมื่อเรามีความเมตตาปรารถนาดีกับใครแล้วเราลงมือช่วยเหลือเขาด้วยการกรุณาต่อเขา คนจะรักเราไหม รักเรา เมื่อกรุณาเสร็จปุ๊บเราทำอะไรต่อมุทิตาคอยให้กำลังใจเฮ้ยตั้งใจเรียนนะเว้ยอย่ามานั่งเละเทะแบบนี้นะนี่สไตล์การให้กำลังใจเราเด็กก็ยิ่งชอบมันก็ขวนขวายในการที่อยากจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นเด็กยิ่งรักเราไหมยิ่งรักเราสุดท้ายแล้วเมื่อถึงที่สุดแล้วจะมีคนรักบ้างไม่รักบ้างก็เราก็ทำอะไรแม้แต่คนรักเราก็เข้าไปยินดียินร้ายในคนรักไม่ได้ก็ต้องกลับมาละวางเฉย เราจะมาติดกับคนรักเราตลอดเวลาได้ไหมไม่ได้ถ้าเราติดแต่คนที่รักเราตลอดเวลาเวลามีคนเกลียดเรารับได้ไหมไม่ได้เพราะเราติดว่ามันจะต้องมีคนรักเราเท่านั้น แรกๆเป็นไหมจะต้องให้คนรักเท่านั้นใช่ไหม ยุคแรกๆคนที่ดังเนี่ยจะเข้าใจ ยุคแรกๆจะมีแต่คนชอบก่อนจะมีคนเกลียด จำไว้นะแรกๆเป็นอย่างนี้หมดพอเวลามันไปสักพักนึงเนี่ยมันเริ่มแบบดังมากทีนี้แหละอีคนเกลียดจะเริ่มมาแรกๆมันมีนะไม่ใช่ไม่มีใช่ไหมมันมีแต่มันหลบซ่อนตัวอยู่มันรอจังหวะเราล้มแล้วมันจะซ้ำจังหวะนั้นแหละฟาดเละเลยทีนี้คนเกลียดจะประลุมประดำพังพูเข้ามา กว่าจะจางคลายตัวนี้ไปได้นะใช้เวลานานมากวิธีการสู้กับกิเลสตัณหาตัวนี้มีตัวเดียวคือพรหมวิหารสี่ เมตตาอย่างเดียวปรารถนาดีกับทุกคนแม้แต่เขาเป็นศัตรูหมู่อาฆาตยิ่งคนดีกับเรายิ่งต้องปรารถนาดีกับเขามากเท่านั้นยิ่งคนเกลียดเรายิ่งต้องปรารถนาดีกับเขายิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะอะไร เพราะเขาเกลียดเราเราต้องยิ่งดีใส่เขา ไม่ใช่ดีเพราะหวังผลตอบแทนกลับคืนมานะดีเพราะฝึกใจตัวเองไม่ให้โกรธไม่ให้เกลียดไม่ให้อาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใคร พอสุดท้ายแล้วเราทำแบบนี้ซ้ำๆด้วยความตั้งใจด้วยความจริงใจ พรหมวิหารสี่เมื่อเจริญมากทำมาก เทวดาก็รักมนุษย์ก็รักอมนุษย์ก็รักมันรักหมดมนุษย์ด้วยกันก็รัก ทำไมคนถึงรักอาจารย์เยอะ ทำไมคนถึงพอใจอาจารย์เยอะรู้ไหมมันมีคนเกลียดนะไม่ใช่ไม่เกลียดนะแต่ทำไมคนถึงพอใจอาจารย์อาจารย์เดินลงรถเนี่ยเด็กกรี๊ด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 มันผีเข้าอ่ะมันกรี๊ดอะไรกันไม่รู้นะ แล้วเวลาอาจารย์ไปยืนถ่ายรูปถ้าอาจารย์ได้ลองเซลฟี่ใครนะไอ้กลุ่มนั้นมันจะกระดีกระดามามันจะดีใจแล้วเด็กเราเห็นเด็กวันนั้นไปนานาชาติไปโรงเรียนนานาชาติเด็กตัวเล็กมันเห็นอาจารย์แล้วมันยกมือไหว้อาจารย์เด็กตัวเล็กๆเลยนะประมาณ 4-5 ประมาณ 5-6 ขวบ มันแล้วมันก็ถือโทรศัพท์ถ่ายอาจารย์ขอถ่ายรูปหน่อยครับแล้วเหมือนอาจารย์พวกบรรดาอาจารย์เขาอะเขาเห็นแล้วว่าเวลามันช้ามากมันเนิ่นช้ามากแล้วเขาก็บอกพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะหนูไม่ต้องถ่ายรูปแล้วอาจารย์ต้องรีบกลับอะไรเงี้ยเพราะเรามีงานต่อไอ้เด็กคนนั้นแบบโห มันเสียใจอ่ะแล้วเราก็รู้เราอยากถ่ายรูปกับมันต่อนะแต่แบบมันมุงเข้ามาเราไม่สามารถถ่ายกับทุกคนได้อย่างเงี้ยใจเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไปอินกับคนอื่นมากเกินไปใจเราก็จะเป็นทุกข์อีกเราก็ต้องวาง เราต้องวางใจลงเพราะเวลาเราทำแบบเนี้ยบ่อยๆซ้ำๆทำออกมาจากใจด้วยบอกใจบริสุทธิ์เจริญพรหมวิหารสี่ด้วยความบริสุทธิ์จริงๆนะไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาไอ้พวกนี้มันจะวิ่งเข้ามาหาเราหมดเลยเพราะใจเราเป็นกุศล พระพุทธเจ้าสอนว่าธาตุเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดีโดยความเป็นธาตุ เราสังเกตไหมคนรวยมันจะอยู่ด้วยกัน คนที่คุยธรรมะมันก็จะอยู่ด้วยกันกับคนคุยธรรมะ คนทำธุรกิจมันก็จะอยู่ด้วยกันกับกลุ่มคนทำธุรกิจคนทำชั่วมันก็จะอยู่ด้วยกันกับกลุ่มคนทำชั่ว คนติดยามันก็จะอยู่กับคนติดยามันไม่มีใครไม่ติดยาไปนั่งอยู่ในวงคนติดยานะเป็นไปไม่ได้ คนไม่นั่งสมาธิมันจะไปนั่งแอบแฝงอยู่ในการนั่งสมาธินะไปนั่งไม่ได้หรอก5 นาทีก็ลุกเปิดตูดแนบแล้ว มันจะอยู่ในกลุ่มก้อนกลุ่มแก๊งเดียวกันคนดังมันก็จะจับกลุ่มอยู่ในกลุ่มคนดังด้วยกันมันจะมีผลประโยชน์หรือไม่มีผลประโยชน์ก็ตามแต่มันเข้ากันได้ ความเข้ากันในเรื่องที่มันจะคุยอ่ะมันจะคุยกันได้ ไอ้ความเข้ากันได้แบบนี้เรียกว่าธาตุธรรมชาติของเรามันเป็นธาตุอย่างหนึ่งคือธาตุอินทรีย์ของใจเรามันลาดเอียงเทเอียงไปตามกระแสตัวไหนไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวไปเข้ากันได้ ทีนี้เมื่อธาตุเราสร้างแบบไหนผลที่ออกมามันก็จะเป็นไปในแบบนั้น มันสร้างแบบไหนมันผลออกมา เราคิดดีเยอะเรื่องดีๆก็จะเข้าหาเราเยอะเพราะธาตุมันจะดึงดูดธาตุดีด้วยกันดึงดูดคนดีด้วยกัน เราเป็นคนมักโกรธเวลาเจอเพื่อนมันก็เพื่อนโกรธอ่ะอีนี่จะเจอไอ้นี่เดี๋ยวกูจะเดินเข้าไปกระแทกหน้ามาทีนึงเอาไปเลยไปเลยมันก็จะยุยงส่งเสริมกันในการทำเลวทำชั่ว พอเวลาเจอเพื่อนด่าอีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็จะด่าด้วยเพราะอะไรธาตุมันเข้ากัน มันเข้ากันมันผัดกันห้ามเนี่ยไอ้คนนี้ด่าไอ้คนนี้ห้ามไอ้คนนี้ด่าไอ้คนนี้ห้ามบ้างเพราะมันต่างคนต่างโกรธแต่มันอยู่ที่ว่าเวลาไหนใครจะโกรธเนี่ยแต่ธาตุมันเข้ากันได้ ดังนั้นใครคิดกุศลตลอดเวลาเรื่องดีๆจะเข้ามาตลอดเวลา ใครเคยเป็นไหมเวลามันทุกข์ใจเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งอะแล้วมันเครียดว่ามันหาทางออกไม่ได้ มันจะไม่จบแค่เรื่องนี้นะเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งจะมาด้วยอีกเรื่องหนึ่งจะมาด้วยอีกเรื่องหนึ่งจะมาด้วยที่มันจะมาหมดเลยที่เขาเรียกว่าพระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรกอะมันจะแทรกกันหมดเลยทุกเรื่อง ลูกก็จะมีปัญหาเงินก็จะมีปัญหาผัวก็จะมีปัญหาเมียก็จะมีปัญหางานก็จะมีปัญหามันจะมาพร้อมกันหมดเลยเพราะอะไรจิตมันสร้างธาตุไม่ดีมันจะดึงดูดเอาเรื่องไม่ดีเข้ามาพร้อมกันแต่ถ้าเราวางจิตเป็นกุศลตลอดเวลาต่อให้มีเรื่องไม่ดีกระทบเข้ามาเดี๋ยวเรื่องดีเนี่ยจะดันเอาเรื่องไม่ดีออกไปหมดเลยมันจะผลักไปหมดเลย ช่วงที่ผ่านมาเรื่องไม่ดีเนี่ยโอ้โหสาใส่อาจารย์มากเลยแต่ตอนนี้เป็นไงเบาหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยแล้วช่วงเวลาที่อาจารย์เจอปัญหาหนักนะอาจารย์ไม่เครียดเลยอาจารย์ยังออกบรรยายธรรมเหมือนเดิมอาจารย์นอนหลับกลับถึงบ้านหัวถึงหมอนหลับเหมือนเดิมแล้วอาจารย์ไม่คิดถึงเรื่องนี้ด้วยไม่คิดด้วยว่ามันจะเป็นยังไงสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราสร้างเหตุปัจจัยดีผลย่อมดีสร้างเหตุปัจจัยไม่ดีผลย่อมไม่ดีทำกรรมแบบไหนต้องรับผลแบบนั้นอาจารย์ยอมรับว่าสมมุติถ้าอาจารย์ต้องติดคุกอาจารย์ก็บอกว่าก็ติดก็ติดสิแล้วยังไงถ้าเราทำวิบากกรรมแบบนั้นมาก็ต้องรับผลต่อการกระทำทำไมต้องไปติดแล้วเราจะโอ๊ยไม่ได้ไม่อยากติดไม่ก็ถ้ามันจะติดแล้วมันต้องยังไงล่ะมันก็ต้องติดอ่ะก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงหน้าที่เราคือยอมรับไปตามความเป็นจริง สุดท้ายเราก็สร้างเหตุปัจจัยไปตามเหตุตามปัจจัยเรื่องคดีความเนี่ยคนพยายามบอกหัวเราะเยาะอาจารย์มากเลยมึงโดนแน่เตรียมตัวไว้เถอะเดี๋ยวก็ติดคุกแล้วอาจารย์ไม่ติดคุก อาจารย์รู้วาระตัวเองดีอาจารย์ไม่เคยมีและอาจารย์เคยพูดกับลูกศิษย์พวกแอดมินเนี่ยจะรับรู้ดีว่าอาจารย์ไม่มีปัญหาเรื่องคดีความไม่ต้องกังวลอาจารย์รู้วาระตัวเองแล้ววันหนึ่งอาจารย์จะได้ไปบวชตามวาระตามเวลาที่จะกำหนดไว้เพราะอะไรถ้าเขามั่นใจว่าอาจารย์ทำผิดเขาจะไม่ใช้การร้องทุกข์กล่าวโทษเขาจะดำเนินคดีกับอาจารย์เลย เรียกว่าแจ้งความดำเนินคดีแต่เขาร้องทุกข์เพราะเขาไม่มั่นใจในหลักฐานว่าเขาจะสามารถเอาผิดอาจารย์ได้แล้วล่าสุดอาจารย์ก็เดินทางเข้าไปกราบสมเด็จ ก่อนหน้านี้ก็มีไปกราบสมเด็จวัดเครือวันท่านก็เมตตาอาจารย์มากหนึ่งในมหาเถรสมาคมเมื่อวานนี้ป่ะเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนะ วันก่อนก็ไปกราบสมเด็จธงชัยท่านก็เมตตาอาจารย์มากรู้สึกคนหนึ่งพูดว่าเนี่ยอาจารย์สมเด็จครับเดี๋ยวสิ้นปีอาจารย์เบียร์จะไปบวชแล้วครับไปเอาพระไตรมาชุดหนึ่ง ท่านก็มอบเมตตามอบพระไตรให้อาจารย์ชุดหนึ่งอันนี้มันไม่ได้เป็นผ้าครองนะเป็นอดิเรกจีวรเอาไว้ใช้เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาไปบวชก็ต้องใช้ของวัดนั้น อาจารย์ อาตมาฟังอยู่ตามฟังโยมอาจารย์อยู่ดีมากเลยอนุโมทนาที่สอนธรรมะ แต่รักษาสุขภาพเลยนะต้องเป็นกำลังให้พระศาสนานะทำดีมากทำดีต่อไปนะแล้วท่านก็พูดเรื่องดอกบัวบาน ท่านก็สอนดีมากสมเด็จท่านเมตตาอาจารย์สุดๆเลยอาจารย์เวลาเข้าไปหาพระผู้ใหญ่ที่ไหนนะพระผู้ใหญ่จะเมตตาอาจารย์เป็นกรณีพิเศษเพราะเราเข้าไปด้วยความเมตตาเข้าไปด้วยความนอบน้อม เราไม่ได้เข้าอาจารย์ไม่ได้พูดให้ท่านช่วยเรื่องคดีความอะไรเลยเข้าไปกราบสมเด็จแต่รูปอาจารย์ไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยอาจารย์ต้องการเข้าไปกราบแสดงเจตจำนงให้ท่านทราบว่าเราไม่ได้มีเจตนาประทุษร้ายต่อมหาเถรสมาคมเราพูดวิพากษ์วิจารณ์ไปตามเหตุตามผลอะไรผิดว่าผิดอะไรถูกว่าถูกท่านเข้าใจ ท่านเข้าใจทุกเรื่องทุกอย่างอาจารย์เข้าไปกราบพระผู้ใหญ่ทุกรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะหลวงพ่ออินทวายหลวงพ่อกันหา ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่อาจารย์ไปท่านเมตตาอาจารย์หมดทุกคน หลวงพ่อกันหาอย่างเงี้ยท่านชมอาจารย์ไม่หยุดปากเลยช่วยกันรักษาอาจารย์เบียร์ไว้นะอาจารย์เบียร์เป็นคนมีคุณูปการมากเป็นสมบัติของชาติเลยนะเนี่ยหาได้ยากอย่างยิ่งต้องช่วยกันรักษาไว้นี่คือคำพูดหลวงพ่อกันหา หลวงพ่อกันหานี่ลูกศิษย์ลูกหาคนดังระดับอภิมหายิ่งใหญ่ในประเทศนะที่ไปกราบท่านนะระดับผู้บัญชาการตำรวจระดับนายทหารระดับศาลต่างๆเพราะเขาศรัทธาในตัวหลวงพ่อศรัทธาในธรรมะของพระเจ้าที่หลวงพ่อบอกสอนศรัทธาในวัดปฏิบัติของหลวงพ่อใครก็รู้จักหลวงพ่อกันหาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านมารู้จักหมด หลวงพ่อท่านโทรมาหาลูกศิษย์ท่านว่าอาจารย์เบียร์เป็นยังไงบ้างกลับไปแล้วเป็นยังไงบ้างท่านเป็นยังไงบ้างในช่วงเวลานี้ถามอาจารย์ตลอดสุขภาพอาจารย์เบียร์เป็นยังไงบ้างถามอาจารย์ตลอดเวลา อย่างเงี้ยท่านเมตตามากพระอาจารย์สมทบอย่างเงี้ยพูดถึงอาจารย์ตลอดเวลาพูดถึงตลอดเวลาเป็นยังไงบ้างสอนธรรมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้มีกระแสอะไรบ้าง เราทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์เราทำทุกอย่างด้วยความนอบน้อมหน้าที่พวกเราทุกคนทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำทุกอย่างด้วยความจริงใจอย่าปรุงแต่งอย่าหลอกลวงใครแม้แต่อย่าหลอกลวงใจตัวเอง